สวัสดีค่ะยินดีต้อนรับสู่ช่องปั้นแป้งกับพิมนะคะ
วันนี้เราจะทำอะไรกันคะ
ทำโดนัท
เนาะ
bread.
โดนัท bread โอเค วันนี้เราจะทำขนมปังโดนัท bread เพราะว่าอะไร
That's why I love it.
โอเค วันนี้เราจะทำขนมปังโดนัท bread กันนะคะ เดี๋ยวมาลองดูว่าจะสำเร็จไหม เพราะว่าเราชอบกินโดนัทมากๆ แล้วถ้าโดนัทมันจะต้องเอาไปทอดใช่ไหมคะ มันก็จะไม่ค่อยดีกับสุขภาพเท่าไหร่เนาะ คราวนี้จะลองเอามาทำเป็นอบแล้วเดี๋ยวเราจะมาขึ้นรูปให้มันคล้ายๆกับโดนัทเอามาหลอกเด็กกันนะคะ โอเค let's get started โอเค อ่ะก่อนอื่นมิล่าใส่แป้งลงไปค่ะ
Ooh. Ooh.
โอเค
Yeah.
แป้ง แป้งเท่าไหร่ สามร้อยกรัมนะคะ จากนั้นใส่น้ำตาลใส่ตรงนี้ อือหือ ยัง แล้วก็เกลือ
Mix, mix, ก่อน
ใส่เกลือด้วยเลยก็ได้
ก่อน mix
นะคะ เดี๋ยวพิมพ์จะใส่ไปหมดเลย แล้วก็ให้มิล่าคนผสมให้เข้ากัน
คนไทยเข้ากันนะคะ
จากนั้นตามด้วย อันนี้คืออะไรลูก
ยี
ใช่
่
อือหือ
คนไทยเข้ากันนะคะทำไม It's full นมค่ะ A little bit
ใส่ให้ หมด no
left some.
เหลือไว้เล็กน้อยนะคะ เผื่อแป้งเรา แฉะไป
No, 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 no,
นะคะจากนั้นนมข้นหวานนะคะ
คนไทยเข้ากันนะคะ
สูตรนี้ไม่ใส่ไข่ค่ะ
ชุดนี้ใส่
ไม่ใส่
ใส่
ใส่ตอนไหน
ใส่ตรงนี้
ไม่ได้หรอก หมอไม่ใส่
นี่แล้วใส่
หมอไม่ให้ใส่ไง เอาถ้วยไปแช่ค่ะ
โอเค I'm really good at helping you.
จ้า มิล่า เป็นผู้ช่วยที่ดีเสมอลูก ขูดนะคะ เอาออกให้หมดนะ เขาจะได้ไม่เหลือติดชามนะคะ นวดค่ะ
นวด
นวดนะคะ
นวด
แล้วเดี๋ยวเราจะเอาออกมานวดข้างล่างข้างนอกกันนะคะ
Sticky.
มันสติ๊กกี้ อ่ะ
No, นวดนวด
แป้งมันยังนวดไปก่อนนะคะ
What can I follow that one?
อือหือ
This thank you. You know, too much every way. I take that all out before that as well. Okay, so.
ต่อไปนะคะ เดี๋ยวเราจะใส่เนยนะคะ
Whoa. Whoa, whoa, oh, oh.
มา มา เอามาให้มัว
What's that?
ให้มัวนวดก่อน
What's that?
มาเร็ว ไม่จะจะไม่กินใช่ไหมโดนัทเนี่ย ไม่งั้นมัวไม่ทำให้นะ
Mila sa mila komila komia. Komia, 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 komia. No, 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 no. No. Fada! I think it's almost finished now.
Mm-hmm.
And I said,
Yeah, it's almost finished.
yeah, I think so.
Yeah.
So it's almost finished. Yeah.
And you you use this.
Go and watch.
ฟาดพับไปเรื่อยๆนะคะ แล้วก็จนแป้งเขาเนียนเข้ากันดีอย่างนี้ก็พอแล้วนะคะ พิมพ์ก็จะพอแล้วเนาะ นี่นะ ให้แป้งเขาเนียนนะคะ จากนั้น
Wait,
ปิดไว้ ค่ะ
my, my, my. There, it's like, like a snowman.
ปิดเอาไว้ก่อนรอให้แป้งขึ้นเป็นสองเท่าแล้วเดี๋ยวเรามาขึ้นรูปกันค่ะ แป้งก็ขึ้นเป็นสองเท่าแล้วนะคะ เดี๋ยวเรามามาขึ้นรูปกันเลยเนาะ
Comila, Comila.
กดดูนะคะ เขาไม่เด้งกลับขึ้นมาแสดงว่าแป้งเขาได้ที่แล้วนะคะ นี่นะคะ แป้งนุ่มยืดหยุ่นดีนะคะ แล้วก็กดไล่ลมออก ออกมาก็ค่อยๆไล่ให้อากาศเขาออกนะคะ
This is yours.
ดีแก๊สเนาะ ให้ชกไล่อากาศออกให้หมด จากนั้นนะคะเราเราจะขึ้นเป็นรูปอะไรมิล่ะ เป็นพอนเดอริง
ลูก เป็นพงดาลิง
พอนเดอริงนะคะ พิมพ์ก็จะตัดเป็นก้อนละสิบนะคะ สิบ สิบเอ็ดกรัม สิบสองกรัมไม่เป็นไรนะคะ ครึ่งไปนะคะ งานเยอะหน่อยนะคะ แต่ก็มันก็ออกมาน่ารักนะคะ
Should I make it into a donut instead?
อือหือ
Huh?
เดี๋ยวมัวไปเอาชีสก่อน
One, two, and three, and four,
เก็บก้นเขาให้สนิทนะคะ
and five,
ถ้าเราไม่คลึงเราก็จับลูดลงนะ
and six,
ถ้าเราไม่คลึงเราก็จับลูดลงลูดลงนะคะ
and seven,
เพราะว่า มันเป็นลูกเล็กๆเนาะ
and
จับ
eight,
เนี่ยลูดลง
and nine, and ten,
เก็บก้นให้สนิทค่ะ
and eleven,
นี่ก็เหมือนกัน
and twelve.
ก็จะแบ่งใส่ชีสนะคะ บางอันใส่ชีสบางอันไม่ใส่เนาะ
What?
เพราะว่ามิล่าชอบกินชีส เด็กๆนะคะ ชอบกินชีส
What? What?
เก็บก้นเขาให้สนิทนะคะ อ่า ตรงส่วนที่ใส่ชีสลงไปนะคะ แล้วก็วางลงไปค่ะ
What?
อันนี้ วางลงไปให้เป็นรูปดอกไม้ โอเค ห้าดอกพอนะคะ ในเวลาที่วางนะคะ ไม่ ไม่จำเป็นจะต้องให้เขาชิดกันแบบนี้นะคะ ไม่ ไม่จำเป็นนะคะ เราจะทำให้มันห่างออกมาจากกันนิดนึง เพราะว่าเดี๋ยวเวลาแป้งขึ้นนะคะ เขาก็จะมาชนกันเองเนาะ เราไม่ต้อง เราไม่ต้องไปจับเขาเบียดกันมากนะคะ
What?
รอให้แป้งขึ้นเป็นสองเท่าแล้วเดี๋ยวเราเอาไปอบกันนะคะ ปิดเอาไว้นะคะ ตอนนี้แป้งก็ขึ้นเป็นสองเท่าแล้วนะคะ เดี๋ยวเรามาทานมก่อนอบกันนะคะ พิมจะทาแค่นมนะคะ ไม่ได้ผสมไข่นะ เพราะว่าเดี๋ยวบางลูกเนี่ย เดี๋ยวเราอาจจะต้องมาชุบช็อกโกแลตอีกทีหนึ่งนะคะในระหว่างที่ขนมปังใกล้จะสุกแล้วนะคะ พิมก็จะเอาตุ๋นเอาหม้อนะคะ หม้อสุกี้นะคะ หม้อไฟฟ้าขนาดเล็กแบบนี้นะคะ แล้วพิมก็จะวางชามอลูมิเนียมลงไป แล้วก็ใส่ช็อกโกแลตเหรียญนะคะ อันนี้เป็นช็อกโกแลตเขาเรียกอะไร ช็อกโกแลตอันเล็กๆนะคะ เอาเป็นแต่ว่าคือช็อกโกแลต compound นะคะ เป็นแบบเม็ดเล็กๆอย่างนี้นะคะ ถ้าเกิดใครมีเป็นแบบช็อกโกแลตแบบบาร์นะคะ เป็นแบบอันใหญ่ๆ แล้วก็มาสับให้มันเป็นชิ้นเล็กๆ เพื่อที่เขาจะได้ละลายง่ายๆนะคะ โอเคค่ะ เดี๋ยวตุ๋นไปเรื่อยๆให้เขาละลายนะคะ แล้วเดี๋ยวกลับมาดูกัน ไม่รู้ว่าเวลาเราชุบแล้วมันจะแตก มันจะแยกออกจากกันหรือเปล่านะ อันนี้คือโดนัท โดนัทปลอมของมิล่านะคะ
Was my donut finished, Mama?
Yes, it's finished. ดู
ใส่เป็นถุงบีบมันน่าจะ work กว่านะคะ อันนี้มันไม่ค่อย work เท่าไหร่เนาะ
โอเค
More.
ใส่แล้ว
More now for this one.
อืม
Now.
This on top little bit little bit มีละหลังจากที่เราพยายามทำให้ช็อกโกแลตออกมาสวยนะคะ แต่ว่ามันไม่ยอมสวยให้เราเนาะ เราก็จะ
ใส่อันนี้
ใส่อันนี้แทน เป็นอันนี้นะคะ น้ำตาลไอซิ่งเนาะ
I call it น้ำตาล icing.
อือหือใส่ลงไป จะใส่ครีมชีสลงไปด้วยนิดนึง
That's the one that I love all day.
จ้า
So I own.
แล้วก็ใส่นมลงไปนะคะ
Yeah.
ไม่ได้กะปริมาณนะคะ
Now mix time, right?
ก็ แค่คน คน ให้เขาเข้ากันนะคะ
Now mix time, right?
นมเราอย่าใส่เยอะเกินไปนะคะ เดี๋ยวไม่งั้นมันจะเหลวเนาะ แล้วก็คนให้เขาเข้ากันนะ ก็ใส่น้ำตาลเพิ่มลงไป มิล่าน้ำเอานมไปเก็บใส่ตู้เย็นให้มัวก่อน
Okay.
ใส่กลิ่นวานิลา butter ลงไปนะคะ สักนิดนึง
I'm ready to get ready.
แล้วก็คนค่ะ ตรงนี้ใครจะใส่สีก็ได้นะคะ ใครจะเพิ่มสีลงไปให้เขามีสีแบบน่ารักน่ารักก็ได้ไม่มีปัญหาเนาะ สีผสมอาหารลงไปนิดนึงนะคะ โอเค ดูซิจะออกมาเป็นสีชมพูไหม อืมหืมหืมรสอะไรเนี่ย
Oh, look,
รสสตรอเบอรี่นะ
look, strawberry.
แดงไปนิดนึง โอเค จากนั้นนะคะ อ้อยมีล่ะ
Uh.
ชุบลงไปนะคะ จะเละไหมล่ะ มีล่ามาช่วยอย่างเงี้ย เดี๋ยวเอามือผู้ช่วยออกก่อน แบบนี้นะคะ แล้วก็วางไว้ก่อน
Go, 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 go.
นะแล้วก็มีถัดไปนะคะ ชุบลงไปค่ะ ก็ยกขึ้นมาเขย่าเขย่า
อันนี้น้ำดำดำ
แล้วตัวนี้ถ้าเกิดเราอยากให้หนานะ เรารอให้แห้งแล้วเราเอากลับไปชุบใหม่ได้อีกรอบหนึ่งนะคะ อร่อยไหมคะ
อะไร
อร่อยเหรอคะ เหมือนโดนัทไหม
โดนัท
เหมือนโดนัทเหรอลูก
โดนัทฟลาเวอร์ไปทำดูนะคะ